ค่ะต่อมาอัปเดตกันที่วงการโต๊ะเล็กบ้างนะคะ เดี๋ยวจะติดตามพูดคุยถึงเรื่องของทั้งฟุตซอลหญิงและฟุตซอลชายเลยนะคะ เริ่มกันที่ฝั่งโต๊ะเล็กฟุตซอลหญิงก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เก็บตัวฝึกซ้อมค่ะ เพื่อเตรียมจะไปลงทำการแข่งขันในศึกฟุตซอลโลกและก็ซีเกม 2025 นะคะ ทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยนำโดยโค้ชโอ ธนาธรสันธนาประสิทธิ์นะคะ เรียกนักเตะเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่อาคาร FA ค่ะ ภายในสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เตรียมตัวสำหรับการเข้าร่วมการแข่งขันศึกฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ โดยที่จะแข่งกันในวันที่ 21 พฤศจิกายนไปจนถึง 7 ธันวาคม ในการเก็บตัวเข้าแคมป์ครั้งนี้ค่ะ ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ ได้วางกำหนดการเอาไว้ให้ทีมหญิง ได้เตรียมตัวแข่งขันทัวร์นาเมนต์กระชับมิตรนะคะ SAT Women Futsal Championship Thailand 2025 ระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 พฤศจิกายนค่ะ ที่เทอร์มินอล 21 ฮอลล์ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 จังหวัดนครราชสีมา เป็นการทดลองทีมขั้นสุดท้ายก่อนที่จะไปลุยจริงในศึกชิงแชมป์โลกอย่างไรก็ตามนะคะ รายการดังกล่าวนี้ก็มี 3 ชาติที่เข้าร่วมตอบรับการแข่งขันเรียบร้อยแล้วค่ะ นั่นก็คือบราซิลเบอร์ 1 ของโลก จีนอันดับ 15 ของโลก และนิวซีแลนด์ค่ะ แชมป์โอเชียเนียอันดับ 21 ของโลก โดยเงื่อนไขของการแข่งขันรายการนี้ค่ะ จะเป็นการแข่งแบบพบกันหมดเลย ใครเก็บแต้มได้มากที่สุดจะเป็นทีมที่คว้าแชมป์รายการนี้ไปครอง อย่างไรก็ตามก่อนที่จะเข้าทัวร์นาเมนต์ SAT Women Futsal Championship Thailand นะคะ ทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยเดี๋ยวจะมีเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติรัสเซียนะคะ ซึ่งอยู่อันดับ 10 ของโลก ก็เลือกที่จะมาอุ่นเครื่องกับทีมไทยเรารวม 2 นัดในวันที่ 28 ตุลาคมและ 30 ตุลาคมค่ะ จะเป็นการอุ่นเครื่องแบบปิดส่วนสนามเดี๋ยวจะยืนยันอีกทีนะคะ ขณะที่โปรแกรมการแข่งขันในรายการ SAT Women Futsal Championship Thailand นะคะ นัดแรก 11 พฤศจิกายนค่ะ พบจีน นัดที่ 2 นะคะ 13 พฤศจิกายน พบกับนิวซีแลนด์ นัดสุดท้าย 15 พฤศจิกายนค่ะ จะพบกับบราซิล ก็จะแข่งขันกันในเวลา 18 น.ทุกคู่เลย ส่วนการแข่งขันในศึกฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลกค่ะ จะมีการจับสลากแบ่งกลุ่มในวันที่ 15 กันยายนนี้นะคะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าฟีฟ่าจะสรุปว่าทีมไทยของเราจะอยู่ในโถที่ 1 หรือโถที่ 2 คือก่อนหน้านี้เนี่ยสาวไทยเรารั้งเบอร์ 5 ของโลก และสื่อก็รายงานว่าเราจะถูกวางอยู่ในโถที่ 2 นะคะ แต่ว่าการจัดอันดับโลกของฟุตซอลหญิงครั้งล่าสุดเนี่ยฟีฟ่าจัดทีมสาวไทยของเราขยับขึ้นมาอยู่เบอร์ 4 ของโลก โดยที่แซงญี่ปุ่นอันดับ 5 และอาร์เจนตินาอันดับ 6 ขณะนี้หลังจากที่จบศึกชิงแชมป์โลกนะคะ ทีมหญิงไทยก็จะกลับประเทศไทยทันที เตรียมไปลุยศึก 4 เกมที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพ ทีนี้มาดูกันที่คิวของฟุตซอลชายกันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็เก็บตัวซ้อมอยู่เช่นกัน เพราะว่าเดี๋ยวปลายเดือนเราจะมีแข่งทัวร์นาเมนต์นะคะ โค้ชมิเกลโรดริโก้ก็วาง แผนนะคะให้นักเตะได้มาฝึกซ้อมเมื่อวานตบเท้ากันรายงานตัวเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเรียบร้อยแล้วโดยที่มีบิ๊กป๋อมอดิศักดิ์เบญจศิริวัลอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลฝ่ายฟุตซอลและฟุตบอลชายหาดนะคะได้ให้การต้อนรับเหล่าบรรดานักกีฬาฟุตซอล ในการเข้าแคมป์ฝึกซ้อมนี้นะคะก็ทีมไทยเรายังขาดเบอร์เขาเรียกเบอร์ต้นของวงการฟุตซอลไทยนะคะนั่นก็คือเจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมันมูซานะคะนักเตะจากจิมบีคาตาเกนาซึ่งเจ้าเม็ดเดี๋ยวจะตามมาสมทบในวันที่15กันยายนนะคะ การฝึกสอนโค้ชมิเกลก็ให้นักเตะในทีมเนี่ยเล่นแบบ small size ก่อนติวเข้มนักเตะให้เล่นบอลเร็วรับส่งแบบน้อยจังหวะแล้วก็หมุนเวียนผู้เล่นในการเชื่อมเกมรับกับเกมรุกอย่างไรก็ตามค่ะทีมฟุตซอลทีมชาติไทยของเราก็จะมี2ทัวร์นาเมนต์สำคัญเช่นกันนั่นก็คือศึกชิงแชมป์เอเชียนะคะในรอบคัดเลือกซึ่งเป็นเวทีในการคัดเอเชียที่จะเป็นสะพานต่อยอดสู่การลุ้นเป็นตัวแทนทวีปเอเชียในการลุยศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลกขณะที่อีกหนึ่งรายการค่ะก็จะเป็นซีเกมปลายปีนี้ที่ประเทศไทยด้วยเช่นกัน ก็เดี๋ยวรอดูประมาณปลายเดือนนะคะล่าสุดเราเองก็เพิ่งมีทัวร์นาเมนต์มาเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะคะในไทยเดี๋ยวติดตามรายการนี้
เพิ่งจะลงเล่นใน Continental Futsal Championship นะครับแล้วก็คว้าแชมป์มาได้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับทีมชาติไทยจะลงเล่นในรายการนี้ระหว่างวันที่
ค่ะ ค่ะ
20 ถึง 24 กันยายน T Sport 7 นะครับสถานีโทรทัศน์เพื่อการท่องเที่ยวและกีฬา T Sport 7 ถ่ายทอดสดการแข่งขันของทีมชาติไทยทุกนัดนะครับในการแข่งขันรอบนี้ทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม B นะครับแมตช์แรก 20 กันยายนเจอกับทีมชาติบรูไนนะครับเกมนัดที่ 2 22 กันยายนเจอกับบาเรนและนัดสุดท้าย 24 กันยายนเจอกับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับทั้ง 3 นัดถ่ายทอดสดในเวลา 19:30 น.นะครับก็จะ เป็นการแข่งขันรอบคัดเลือกนะครับในโซนเอเชียเนี่ยแบ่งออกเป็นแชมป์กลุ่ม 8 ชาติได้สิทธิอัตโนมัตินะครับอันดับ 2 ที่ดีที่สุด 7 ชาติจาก 8 กลุ่มผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายที่อินโดนีเซียนะครับระหว่างวันที่ 14-31 พฤษภาคมปีหน้านะครับ 2026 หรือว่าปี 2569 ครับ